พระ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ด้านในนะ
ขณะนี้ทุกท่านกำลังอยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับ ซึ่งทาง คณะของ
ค่อยๆเข้ามาได้รับทุกคนจะเป็นแผนเลย
ชาวตำบลดงน้อยแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
พี่น้องดงน้อยวันนี้รับกับมือเจ้าประคุณสมเด็จ
มาร่วม รับเสด็จ
ให้ทั้งหมดเลย
องค์พานะครับ
นี่คือพี่น้องลูกหลานเจ้าประคุณสมเด็จนะครับนามสกุลวงศาบ้างวงกำโพ
เสด็จองค์พาแล้วก็ องค์พาได้มาแสดงมุทิตาจิตแด่สมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตรนะครับขณะนี้ถึงคิวของ
นะหลายวงวันนี้มากันประมาณ เรียกว่าเกือบร้อยวง
ชาวคณะ
นะเป็นร้อยครอบครัวสามคันรถไว้
บ้านดงน้อยอำเภอราชสารนะครับที่
และก็ทราบว่ารถบัสนี้
นำคณะกันมาแสดงมุทิตาจิตด้วย
ท่านเจ้าคุณโพ
จำนวน3คันรถบัสนะครับ
พระสุวรรณมหาพุทธานุบาลเป็นเจ้าภาพออกให้ออกยังไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องทำแท็กซี่100 200ลูกหลานพ่อวิเชียรแม่สำรองวันพิรักษ์บ้านเลขที่54/9ตำบลดงน้อยพระเอกหนุ่มรูปหล่อหล่อตลอดกาลหนุ่มตลอดปีนะครับกับคุณนายดวงเดือนจิตไอศกนะเดี๋ยวพี่น้องบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะเจ้าแม่นะ ก็คุณนศท่านพระครูภาวนาประชานาถกมลวันครับ ครับคุณพระภาวนาประชานาถรูปนี้กำลังดังด้วยว่าที่บรรดานยศเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ครับก็ ชาวดงน้อยนะครับที่มากันเป็นหมู่เป็นคณะซึ่ง
แต่ใครจะรู้ไหมว่าบ้านไร่ที่ดังได้แต่เก่าก่อน
ก็ทางวัดได้จัดคณะ
ก็เพราะว่าหลวงพ่อนุชนะครับพระครูภาวนา
เข้าไป ถวายแล้วก็รับของที่ระลึกจาก
ท่านเจ้าคุณภาวนาประชานาถ
สมเด็จพระพุทธจารย์โดยตรงนะครับ
นะครับ พี่น้องบ้านดงน้อยมาครบแล้วหรือยังจ๊ะเอานั่งรอรวมกันเลยเดี๋ยวรอให้พระเอกเข้าก่อนพระเอกสรพงษ์ชาตรี
อ๋อสรพงษ์ชาตรีครับก็ สรพงษ์ชาตรี
เห็นว่าปลายปีนี้สรพงษ์จะไปโชว์ตัวที่บ้านดงน้อยกฐินนะครับกฐินปลายปีนี้เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นเจ้าภาพ
ก็สรพงษ์ชาตรีได้จัดอาหารมาครับมาหนึ่งซุ้มนะครับ ที่มาแสดงความยินดีให้กับสมเด็จพระพุทธาจารย์
พี่น้องบ้านดงน้อยนะจัดแถวนิดหนึ่งจ้ะนะ พระเอกสรพงษ์ชาตรีปลายปีนี้ว่าจะได้ไปบ้านดงน้อยนะไปร่วมทอดกฐินนี่คือลูกหลานบ้านเกิดของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์องค์นี้แหละครับองค์ปัจจุบันนี้นะนี่ลูกหลานท่านนั้นเลยเป็นพี่เป็นป้าเป็นน้าเป็นอาบ้างก็เป็นลูกของลุงบ้างก็เป็นลูกของน้าบ้างก็เป็นลูกของพี่ชายคนโต คนกลางคนเล็กบ้างก็เป็นลูกของน้องสาวน้องชายคนโตคนเล็กของเจ้าประคุณสมเด็จแล้วก็แตกหน่อเนื้อสายกันไปอีกหลายครอบครัวหลายสาแหร่ นะครับบ้างก็มีศักดิ์เป็นหลานเขยหลานสะใภ้หลานชายเป็นเหลนก็มีบ้างก็เรียกเจ้าพระคุณสมเด็จว่าหลวงอานะตามสายครอบครัวบ้างก็เรียกว่าหลวงลุงหรือหลวงน้าแต่ปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นลูกหลานรุ่นหลังก็เรียกว่าหลวงตาบ้างหลวงปู่บ้างนะครับนี่คือความเป็นมาและเป็นไป ของประวัติศาสตร์พี่น้องชาวบ้านดงน้อยอำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พี่น้องบ้านดงเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ในส่วนของ ทหารของ ราชสำนักนะครับในวังอาจจะได้นมัสการลา ครับวันนี้หลวงพ่อสมเด็จขอให้สรพงษ์เนี่ยไปร่วมทอดกฐินบ้านดงน้อยโยมดงน้อยให้ดีนะให้เชื่อใจของกนานะนี่ปีนี้บ้านดงน้อยจัดแถวยาวรับกันเลยเดี๋ยวให้ดงน้อยจะลัดคิวนิดหนึ่งค่ะพวกเราถือเป็นเจ้าภาพให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารของสำนักราชวังอยู่ก่อนนะ ฝ่ายการอารักขาจำเป็นจะต้องกราบที่ว่าสิภาระธุระด้านหน้าและก็ความเป็นมาอย่างไรเนี่ยดีใจเห็นที่นี้นฤนาสิทธิชันคุณน้ายังอยู่นะครับสิทธิชันอยู่นะครับ
วันนี้คณะในสำนักพระราชวังนะครับ
ปีนี้ เรายังอยู่ในที่ใจแล้วก็อยู่ข้างนี้ขอให้พศ
ได้ เข้ามารับของที่ระลึกนะครับ
ติดตามนะครับ ขออนุโมทนา และเอาในนี้ดีกว่าท่านโฆษกมาตรฐานรองโฆษกระดับภาคพิธีกรระดับเมืองขอเรียนเชิญเจริญพรวันนี้เรียนท่านอาจารย์สุรเชษฐ์ได้พร้อมแล้วจะได้ประชาสัมพันธ์ชี้แจงความเป็นมาเป็นไปในรายละเอียดโดยทั่วไปให้ได้เห็น
ครับคณะเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวังที่เข้ามา
อย่างชัดเจนไป
อำนวยความสะดวกในการรับเสด็จ
เรียนเชิญเจริญพร
พระองค์ภานะครับ
ท่านร้อยเอกนะ
เมื่อ ช่วง 10 โมง 11 โมงของวันนี้นะครับวันที่
สุรเชษฐ์พระพลเจริญเมือง
6 มิถุนายน 2558
หลวงพ่อสุประสงค์พร้อมด้วย คุณพุทธศาสนสถานที่อลังการนี่เป็นพระเอกที่ใจบุญใจดี ศิษย์เป็นดาราก็คือสรพงษ์ชาตรี กรมพระองค์ วังสุโขทัยเจ้าหน้าที่ องค์เสด็จคือพระเจ้าหลานเธอดาภาพี่น้องชาวดงน้อย สมเด็จก็ ที่ยี่ดงน้อยราชเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยา ถือว่าเป็นองค์ประถมของแปดริ้วชัยสร้างเมืองมานาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อศาสตร์นี่คือเจ้าวาดคุณเป็นศิษย์ในหลวงพ่อ
อาหารซึ่งมาถวายพระสงฆ์ในวันนี้
พระวิสุทธาธิบดีอุปชาก็อยู่วัดท่าเมือง
ที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิตด้วย จำนวนมากนะครับ แล้วก็
เจ้าคุณสมเด็จวันบรรพชา
แจกจ่ายให้กับผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงาน
เป็นวัน ปีที่ท่านบรรพ2498ปฏิหารเป็นพุทธรูปปูนปั้นที่หลวงพ่อนี่มาตั้งแต่เช้าที่ปรึกษาที่อำเภอบ่อทอง วัดโคกขี้หนอนนี้พ่อ เป็นเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิชารามเป็นตำนานที่วัดโน้นวัดโคกขี้นก
เอ้ยผมสุดท้าย
วันนี้คณะศรัทธาสาธุชนได้มาร่วม ใน
ครับผู้อำนวยการโรงเรียนกอดเกาะแก้วครับ
ถือว่าเป็นพิธีสมโภชสุพรรณรกเครื่องประกอบสมณศักดิ์และพระครูประหลัด
ครับก็ ต้องขอ
พระอิสริยศนี้จะประกอบด้วย เป็นสมณะ
สวัสดีกับท่านแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นเครื่องใช้ตอนเป็น